อย่างกอเนื <S <s ่เนาะมามาพี่้องเลย่องเนี่ยดีเนาะนี่อยะขางทางเลย่พี่้องเลยเอาตามบรรยากาศสภาพบรรยากาศเอาไปนี่เลยไหลุเไหว้ท่ก็ูกเลยต้มเย

sẽ đặt những tầng mày ăn đi vật thì nó nó phật chị mà ba chị mà lặn ở hơn và đi เดินพ you know, ี่น้องเลยเนาะทักทายสบายดีเด็กกัสว <waited enzyme> <aro> ัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิดสุสกุลสกุนเนาะพี่น้องเนาะพกพกกันกับบ่าวคัมที่เก่าพี่น้องเลยบรรยากาศตอนเศร้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าปฏิวัตพากันอ่ากำลังจะเดินทางไปอ่ามุ่งหน้าไปแจกขึ้นเจ็ดคของพี่น้องเลยเนาะอ่าก็เลยเว้ปั้นเศร้าก่อนมาสันอยู่อ่าเข้มเดินเข้มทางพี่น้องเลยกลางกลางเดินเข้มทางเนาะอ่าทุบรรยากาศอยู่ทั้งนี้ก็ถือว่าหนาวเย็นพี่น้องเลยเนาะ ฮุมย <IE> ุ่เดืทางนี้เนาะสบายดีเด้อเอายดนีเนี่ี่นาะนี่ย่ีนี่สบายีีเนี่นา่นีน่นนี่นี่นนี่นี่่นี้นเอี่นี่่น่นี่นี่ีี่น่อน่อยน่อีนีนี่น่ีนะน่น

Né bỏ hoàn toàn là phải nói. Hãy tin đi em đi, nó chắc chắn vào gia đình chịu một mặt của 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 สุดยอดจอะเลยเชืยอเลยวันนี้พี่คุยวันนี้เอาคูยได้ก็ไปนิมาเียงเถียกันกกคุยก่อนนะะั้งองเงื่อนเด้อพี่น้องเอพี่เบางวอนนี่่บหน้าครับจััดนเอาันแค่หเด้อมันเ็นอย่างตือนเต้นนะมามาพี่น้อง้ยมึงเลย

Nicomu, hơi nó. đấy, gặp phong luôn, bằng học được nó. Men lấy đồ mía. Men cứ thang hai dạng hoa bài hôn cho tai nó. Ừ là. Một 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 là. เราหว่ก็บิ่งเบิ่งก่อนนเบิ่งก่อนวาเขาจะต้องบองไงอ่ะนะเ็นดีนักเนดีนัเ็นดัก่อนเดินทางกินเ้าไปน้ำบ้างเ็ปน้ำโอเคกว่าบ้านเดียเขาเจอกระเาจายน่นใช่หออได้หาชิเนาะอบสามสามชิ้นหาย่นายเรื่องสามชิ้นหนึ่ชิ้นเนาเขาไปบอกเคยเขาไปนะมันไม่หนที่ เอาต่อไปยังยับไป้างไหนอามันจะมัหอด้วยม่อทำโมเปิกมาแจงห้เพิ่นเนาะโหบุญเยอะนอเนีไยบอลงด้ยเดียวทำล่ะรอดึงมงเนาะผมับพูได้แลลายๆเห็นไหนเนาะ มันไหลีอะไรมไหลไว้แคสงาเลต่นกับลุกแลต่บึนบนบมึงม่าเห็นํำนี้เขาตื่นมาเห็นคงแล้วมีมันไหลมาต่ำพุ่งอะอาจเห็นที่าบง้มันแฮมเป็นปุ้ยงฮมเปล่ย้อันนี้นะก่ต่ำเนยตุรกีอ่ะตุรกีอางนะ้ย วมันเม็นอยู่บ้ามือนเด็กับจังว้ายังไมู่น่เอเด็กับเนาะบ่ายยูเขีนนี่ยังยังธรรมดาแตบ้านของเขมมันเด่นทึ่งจางเด้ตับต้งใต่อยูบจะป้มข้ามลาากันญาติ้างกบ่เขนวะโอ้ยชิลุมาเลยจีบวะจีบวะพ่ว่าแม่เอาชิลุนงหมาแล้วนี่วะญาติบ่เห็นขู่แบบว่า เราจะเรียนเรื่องานเราอบย่บาเห็นหมูน้อยอันนี้นะอยว่าเราเได้มาเรียงนะเนี่ยมกบไ่ไมาขายให้เห็นเหาะเห็นแต่เท่บกพ่นี่มปลาครับหปบ้านเขาาอีื่อ่ไรอ

เจวใครดีเนาะรักเงินมาเหนไหมแทกวเสิยเนาะ่าด้ชื่อเจวเพราะแจวใครร่ามือเป่าวจ้เนาะอย่างนี้จับปุจ้เปหายอันเลยมนต้เรียนวะร้อนแซ่บเจ้าแต่บางคนเดะจิ้ม้เสายดีเลกินแบบคำไหนคำนั้นนะ

เม่วานีดิล้วเนาะยุบแบเ่อวานเนาะอไกิน้มงยุบแบบิว่ควหิ้คิวต้องคัดมย่งบกินตวตัเนาะไอไไม่ลองนลองไมขิงลองนี้ใช่ปะแยกเลยขออยากต่อไหมลองก่อนโอ้โมดีกว xem nó một cặp thịt bia hoặc là đi mất mát lưu thách đó đợi đi thảo gạo của kim luôn đó mọc kim bà lưu vải dưới dòng bìa trong chuốc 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 chuốc

เขาวาวเลยึ้นเอาหือฮะคยถึงเมีเขาอขนาดนี้อกิ่กินแล้วพี่ดอเลยปนเนาะมาไหนชมมาไหนกันเลยกำลังเลย ແນ່ພີ່ນ້ອງເ i າະມີທີວາ15ກັນເດີ້ທາງເຂົ້າອິุยา